ก็เตรียมเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ CBT วันที่ 24 นี้สำหรับถังซาน MMO เวอร์ชันที่จารเคยเล่นในเซิร์ฟนอกให้ดูนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงวิญญาณยุทธเริ่มต้นของผู้เล่นครับ ที่ให้เรามีให้เลือกกันนะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาลองแนะนำจากประสบการณ์การเล่น แล้วก็ในที่ที่เล่นจารได้ลองถามมานะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถใช้อะไรยังไงข้อดีข้อเสีย เดี๋ยวเราไปพูดถึงกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับถังซาน MO นะครับจะเปิดเซิร์ฟ global นะครับน่าจะเรียกว่าเซิร์ฟ global มั้งจารเองก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลเยอะนะเก็บ เปิดในวันที่ 24 นี้เป็นช่วง CBT หรือเรียกกันว่า closed beta นะครับหรือเรียกเป็นภาษาบ้านๆคือทดลองเข้าเล่นก่อนนะครับดูทางด้านของระบบอะไรต่างๆ ให้เราเนี่ยได้ทดสอบเล่นแต่เปิดจริงจังเองยังไม่แน่ใจนะโดยวิญญาณยุทธในการเลือกเนี่ยก็เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆนะครับในบทแรกที่เราจะมาพูดถึง นั่นคือบทของการเลือกสายวิญญาณยุทธครับเกมนี้เนี่ยวิญญาณยุทธเราเนี่ยสามารถเริ่มเลือกเริ่มต้นของตัวเองได้นะครับแล้วก็มันสามารถเลือกเป็นวิญญาณยุทธคู่ได้วิญญาณยุทธคู่คือสามารถใช้ได้คู่กันเลยหรือเปล่า คือเลือกใช้งานครับคุณสามารถเลือกใช้งานวิญญาณยุทธคู่กันไม่ว่าจะเป็นสาย 1 สาย 2 แล้วแต่เราจะเลือกสรรได้นะครับโดยวิญญาณยุทธเนี่ยเราจะมีด้วยกันเขาเรียกว่ามันไม่ทำให้วิญญาณยุทธมันเป็นแบบ ตายในฝั่งฝั่งหนึ่งอ่ะ เช่น สายช่วยเหลือ โอ้ยมีดีแค่ support เหรอ โจมตีไม่ไหวหรือเปล่า จริงๆสายช่วยเหลือสามารถโจมตีได้ดีนะ ถ้าหากว่าเราปั้นให้ถูกสายปั้น เสริมพลังวิญญาณ เสริมแกร่งวิญญาณนะครับ มันทำให้ทักษะแรงขึ้น มันมีทั้งสายด้านการโจมตี สายด้านการ buff นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของแต่ละตัวมันก็จะมีต่างกัน บางตัวก็แบบเน้นโจมตีจ๋าๆเลย แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเกมแนวเนี้ยตัวละครหรือว่าทีมในการลงเล่น line up อ่ะมันสำคัญมากๆครับเนี่ยเราสามารถเลือกวิญญาณยุทธ2อย่างได้ อันซ้ายคือวิญญาณยุทธหลักที่เราเลือกนะครับในเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยจะเลือกเป็นพญาหงส์นะโดยเลือกเป็นวิญญาณยุทธหลักนะครับอันขวาเนี่ยคือจะเลือกเป็นหอแก้วนะครับเอามา support ให้กับทีมนะครับโดยพญาหงส์เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นที่พลังวิญญาณทำลายแรงแรงสูงครับตีแรง stun ได้โจมตีหมู่ AOE ดีนะครับเรียกว่าเคลียร์ดงเคลียร์ด่านอะไรต่างๆเนี่ยม่อนกระจายม่อนกระเจิงครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยสายช่วยเหลือเนี่ยจะมุ่งเน้นในการช่วยเหลือในการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม จริงๆเนี่ยต่อให้เรามีของเยอะแค่ไหน ถ้าทีมเนี่ยมีตัว boost ตัว buff ดีๆ หรือว่าตัว support ช่วยเราได้ดีๆเนี่ยมันจะช่วยให้เราเล่นได้นะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับในการลงเล่นในแต่ละด้านนั้นน่ะทีมของเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีตัวละครที่หลากหลายมากๆ เช่นการลงศึกวิญญาณจารใหญ่นะครับ การลงชั้นไต่ชั้นไต่หอ ซึ่งแต่ละที่ที่เราลงเนี่ยมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าตัวแท้ง ตัว carry นะครับคอยโจมตีตัวแท้งคอยแบบ รับ damage คอยล่อเป้าให้ตัวช่วยเหลือคอย support อยู่ด้านหลัง มันต้องมีประมาณนี้แล้วก็มีแบบอาจจะมีตัวที่คอยแบบ กระจายโซนเพื่อเล่นให้นะครับคอยเพื่อเล่นให้ อันนี้บอกเลยว่าจำเป็นมากๆนะในบางโหมดเนี่ยมัน auto ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะมีระบบ auto จริงๆเองก็ตามนะขึ้นอยู่กับระดับทีมนะครับโชคดีจานเล่นกับตี้ใหญ่ตี้จานแบบพาแบกไปจานก็เดิน support อย่างเดียวนะครับมันค่อนข้างเล่นง่าย แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนวิญญาณยุทธได้ตามที่เราต้องการในตอนไหนก็ได้ครับโดยติด cooldown ประมาณจานจะไม่ได้ว่า10 หรือ 20 นาทีนะครับเราสามารถเปลี่ยนวิญญาณยุทธแล้วมันจะติด cooldown ครับนี่เห็นปะ วิญญาณยุทธที่เราสามารถเลือกได้ครับในอนาคตมันจะมีวิญญาณยุทธขวา3อันที่เลือกขึ้นมาคือไส้กรอกค้อนห้าเทียนแล้วก็เป็นกระบี่ครับโดยปัจจุบันจะมีให้เราเลือกแค่วิญญาณยุทธนี้เท่านั้นนะครับเห็นไหม ซ้ายเนี่ยจะมีให้เราเลือกเท่านั้นนะครับโดยจารย์ไม่สามารถเลือกวิญญาณยุทธไส้กรอกได้จารย์เองก็ลืมนะว่าจารย์ไม่สามารถเลือกวิญญาณยุทธไส้กรอกได้เพราะว่ามันส่งผลคือ ไส้กรอกไม่สามารถเล่นตัวละครผู้หญิงได้ นะครับ เช่นเดียวกับตัวละครอื่นๆที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึง detail กันแต่ละตัวครับ วิญญาณยุทธแรกนะครับย่าเงินคราม ก็เป็นทักษะสายวิญญาณของตัวพระเอกของเรานะครับพี่ซานนะคะโดยตัวนี้เนี่ยด้านของ PVP กับ PVE เนี่ยจะโดดเด่นในแง่ของการควบคุม สร้างควบคุมด้วยพิษได้นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นหมู่ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาลงตี PVP ที่เป็น3ปะทะ3หรือว่า PVP แบบเป็นกลุ่มนะครับจะเป็นข้อดีมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถโซนพื้นที่การเล่นให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับความแรงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการปั้นของเสริมทักษะวิญญาณเลยแต่ความยากเนี่ยอยู่ในระดับค่อนข้างเยอะมากๆนะครับตัวนี้เนี่ย เขาเรียกว่าต้องมีของแล้วก็ความเข้าใจในการปั้นสายค่อนข้างนิดนึงรวมถึงต้องหาการ์ดเสริมรวมถึงคัมภีร์ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างสูงครับถึงทำให้ทักษะเนี่ยถึงดูเขาเรียกว่าดูแรงและก็ดูดีได้นะครับเป็นตัวที่ถ้าเล่นกับทีมหมู่ได้ดีนะครับโดยตัวเองเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าสร้างจังหวะสร้างรังสรรค์การเล่นให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เจ๋งมากๆเลยในการลงงานของการ PVP รวมถึงลงตีด่าน dungeon ต่างๆที่มันมี damage เป็นหมู่ต้องการนะครับหรือว่าต้องการล็อกเป้าหมายอะไรต่างๆสร้างพิษเสริม damage เสริมแกร่งให้กับทีมตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันตัวละครนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งชายและหญิงนะครับดังนั้นเนี่ยจะเลือกเล่นก็ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะก็ลองเล่นในช่วง CBT ดูว่าเป็นยังไงนะครับแต่ละตัวจะมีช่วงเก่งช่วงต้นช่วงกลางและก็ช่วงปลายแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท้ายสุดแล้วช่วงคนจะเก่งมากๆในช่วงเวลาเวลสักประมาณ70อะไรไปแล้วครับคือทุกคนจะเก่งกันได้หมดเลยแต่คือขึ้นอยู่กับเราจะปั้นของให้น้องได้ตอนนั้นได้มากแค่ไหนจุดเด่นจุดด้อยของมันจะสามารถ เขาเรียกว่าดึงศักยภาพมาได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะเลือกเล่นตัวนี้ก็ถือว่ายากอยู่ในระดับหนึ่งเลยสำหรับทางด้านของย่าเงินครามนะต่อมาครับวิญญาณยุทธกระต่ายอรชรนะครับก็เป็นวิญญาณยุทธที่ทุกคนต่าง รู้อยู่แล้วนะน้องเสี่ยวอู่คนสวยคนน่ารักของเรานะครับตัวละครกระต่ายอรชรนี้เนี่ยวิญญาณยุทธจะโดดเด่นในการโจมตีเดี่ยวค่อนข้างดีมากๆครับบอกเลยว่าจารเล่นแล้วเนี่ยโดนใน PVP เตะหน้าหงายครับใน PVP น้องเนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัว carry เป็นตัวป่าครับที่คอยเก็บ kill ทีละคนแบบไปหาจังหวะเก็บแบบด้านหลังฝั่งตรงข้ามไปคอยเก็บตัวควบคุมเขาไปเก็บตัวช่วยเหลือฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยครับเป็นตัวละครที่สร้าง damage เดี่ยวได้ดีมากๆ damage หมู่ดูไม่เลวร้ายเลย แต่ด้วยตัวละครน้องเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นในแง่ของการ PVP ซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ย damage เสริมแล้วก็สามารถ stun พลังโจมตีของน้องเนี่ยขึ้นอยู่กับการ์ดในการเสริมมากๆนะครับในการเล่นรวมถึงมันสามารถลดพลังเป้าหมายได้อีกด้วยดังนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็น PVP หรือ PVE เนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะต้อง ตัวละครเสริมครับคือในทีมของเราเราสามารถมีตัวละครหลักแล้วก็ลูกน้องวิ่งตามได้ลูกน้องวิ่งตามเนี่ยจะต้องมีตัวละครสายแนวควบคุมอะไรต่างๆหรือว่า boost damage มาช่วยเหลือเสียอู่ซะหน่อยนะครับเพราะว่าเสียอู่เนี่ยสามารถ stun ได้สร้างสถานะมึนงงให้กับศัตรูได้ดังนั้นมันต้องมีตัวละครคอยเสริมคอยอะไรนิดนึงคนเล่นจะต้องแบบพิ้วๆหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นสายว่องไวไงแล้วก็ตัวละครน้องเสียอู่เนี่ยจะเล่นได้เฉพาะตัวผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ใครเลือกตัวละครผู้ชายไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเลือกวิญญาณยุทธกระต่ายอรชรได้อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีวิญญาณยุทธบางอันที่เลือกเพศเฉพาะเพศได้ฉะนั้นนะครับรวมถึงในอนาคตมันสามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับหมายถึงว่าเปลี่ยนเพศแล้วก็มาเลือกสายนี้ได้แต่ว่าการเลือกวิญญาณยุทธหลักก็แล้วแต่เราจะเลือกจะรังสรรค์ในการเล่นนะครับดังนั้นใครจะเล่นตัวละครตัวนี้นะค่อนข้างที่จะต้องปั้นให้ถึงเครื่องหน่อยนะครับไม่ถึงเครื่องแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะกลางๆเลยนะเพราะว่าบางทีโดนควบคุม stun วิ่งไม่ถึงศัตรูโดนพวกควบคุมระเบิดภูเขาเผากระท่อมเรียบร้อยก็ตายได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่และสายว่องไวจะ ข้อเสียคือค่อนข้างบางแต่ความแรง damage เดี่ยวในจารบอกเลยว่า so far so good เพราะว่าโดนใน PVP เตะหน้าหงายมาแล้วนะ วิญญาณยุทธต่อมาครับพี่ใต้มู่ไปนะครับพยัคฆ์ขาวของเรานั่นเองตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าในปัจจุบันเมื่อไหร่จะ buff ให้แรงก็ไม่รู้นะเพราะว่าตี้จานก็บ่นเหมือนกันว่าตัวละครเนี้ยมันเพิ่งยอม buff สักทีนะเพราะว่ามันมีหลายๆตัวละครเนี่ยที่ buff ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณยุทธกระบี่ในอนาคตหรือว่าวิญญาณยุทธ กระต่ายหรือแมวเนี่ยจะไม่ได้ว่ามัน buff เพิ่มให้มันเก่งขึ้นนะครับแต่ว่าวิญญาณยุทธเสือเนี่ยค่อนข้างที่จะเมื่อไหร่จะ buff แต่ว่าตัวละครนี้หรือว่าวิญญาณยุทธนี้เนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากๆเรียกได้ว่าสำคัญ the best ของคำว่าสำคัญเลยครับในส่วนของวิญญาณยุทธใต้มู่ป่ายเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับความโดดเด่นของเขาเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในทางด้านของการเรียกว่าแท้งถึกแต่มีความแรงครับ stun ศัตรูได้มีโล่เสริมแกร่งนะครับรับทาน damage ได้ดีนะครับเรียกได้ว่าบู๊บุ่นได้หมดนะครับแต่ไม่โดดเด่นในความแรงแบบจ๋าๆเลยแบบเขาเรียกว่า late game ไปแล้วอ่ะไปปลายเวลเยอะๆไปแล้วอ่ะอาจจะไม่แบบแรงขนาดนั้นขึ้นอยู่กับของที่เรามีแหละเพราะว่าเกมนี้วิญญาณยุทธไหนก็แรงได้ถ้าเราปั้นถึงมีของถึงมีทรัพยากรถึง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญเพราะว่าตัวใต้มู่ไปหรือว่าวิญญาณยุทธของใต้มู่ไปเนี่ย ต้องลงในเขาเรียกว่าลงในตี้ใหญ่ตี้12ตี้6อะไรเงี้ยลงต่ายชั้นต่างๆนะครับเหตุผลเพราะว่าในทีมของเราเนี่ย เราต้องการตัวละครแท้งในการไป ดึงความสนใจบอส คือสมมติว่าเราลงเขาเรียกว่าศึกวิญญาจารย์ใหญ่ไปใช่ไหมลงตี้ 12 ไปอ่ะมันจะมีบอสแล้วก็ลูกน้องบอส 2-3 ตัว ซึ่งลูกน้องบอสเราต้องคอยไปจัดการมันทีละตัวตามลำดับ มันจะมี pattern ของมันอยู่ แต่ว่าตัวละครบอสตัวกลางนี่แหละ มันจะคอยแจมคอย spam skill ใส่เรา ตัวละครที่สามารถต้านทาน CC เสริมแกร่ง damage เพิ่มเลือดแล้วก็มีความถึกทนได้ นั่นคือตัวละครยุทธของใต้มุกไป ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะต้องไปยืนกลางแล้วคอยรับ damage แล้วคอย detect บอสไม่ให้มันไปตีเพื่อนครับ ตัวละครนี้จำเป็นมากๆนะ เพราะว่าถ้าขาดตัวละครตัวนี้ไปเนี่ย แล้วบอสมันมาปั่นป่วนเราอะ่ะ ก็กว่าเราจะจัดการตัวม่อนต่างๆ เวลามันมีเวลาจำกัดอะ่ะ เช่น 5 นาทีต้องจัดการให้จบอะไรต่างๆ มันมีเวลาจำกัดของบอสอยู่นะครับ ตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวละครที่จำเป็นสุดๆเลยครับ นอกจากตัวละคร support แล้วสายแทงก็จำเป็นนะ ซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าจารย์เชื่อว่าการลงหาตี้นะ tank กับ support หากันยากแน่นอนครับ ส่วนใหญ่น่าจะลงกันไป damage จ๋าๆกันทุกคนแน่เลยครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ทีมความสำคัญของทีมเนี่ย ตัวแท้งเนี่ยจำเป็นมากๆ มันต้องมีคนคอย detect บอส คอยดึงความสนใจบอสไม่ให้สนใจเขาให้ล็อกเป้าที่ตัวเอง เพราะว่าความถึกของตัวใต้หมู่ป่ายมันสร้างโล่ต้านทานของตัวเองได้นะครับ ก็ถือว่าตัวละครนี้ฝากเอาไว้หน่อยจารย์เคยลองจับไปแล้วนะ ก็ถือว่า damage ดีนะครับ อาจจะไม่ได้ดีจ๋าๆแต่ว่าถึกตัวเองตายยากแน่นอนครับ เมื่อมีใต้มู่ป่ายแล้วก็ต้องมีวิญญาณยุทธจูจูชิงวิลานโลกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิญญาณยุทธสายโจมตีเดี่ยวเนาะโอ้โหเห็นเมื่อกี้โจมตีหมู่ไปแล้วนะครับ จูจูชิงเนี่ยจารย์เคยสัมผัสมาแล้ว และเขาบอกเลยว่า the best มากๆ เป็นตัวละครที่ปั้นยาก สายวิญญาณยุทธปั้นยากหน่อย แต่ถ้าคุณทำแบบเครื่องถึงอะถึงเครื่องของเขานะ บอกเลยว่าคิแรงมากๆครับ เป็นวิญญาณยุทธเดี่ยวที่เอาไปลงตีกระดูกประจำวันตีบอสตัวเดี่ยวประจำสัปดาห์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถชิง damage ที่ 1 มาได้ง่ายมากๆ เพราะว่าตัวละครน้อง damage เดี่ยวดีสุดไปเลย แถมด้วยความสามารถในการ buff คิ damage นะครับ แล้วก็เสริมพลังวิญญาณของตัวเองเนี่ย ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆ แต่ด้วยความยากในการปั้นของน้องนี่สิ กว่าจะถึงเพดานที่น้องต้องการนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะแบบขัดสนอะไรนิดหน่อย เพราะว่าเวลาเราไปลงตีด่านเนื้อเรื่องด่าน quest story ต่างๆอะ damage เดี่ยวของน้องค่อนข้างที่จะ น้อยไปนิดนึงสำหรับตัวจารย์นะ รู้สึกว่ามันยังน้อยไปนิดครับทำให้การถึงเครื่องถึงของที่เราต้องการเนี่ยค่อนข้างอาจจะเลยเลเวลประมาณ 60-50 ไปแล้ว หรือไม่แล้วแต่ว่าคนจะเลือกเจอการ์ดดีๆอ่ะมันจะมีการ์ดเสริมความสามารถนะครับ แล้วก็เรื่องของการเซตกระดูกหน่อยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ายังเห็นเลยนะหลอดของเขาเนี่ยด้านพลังโจมตีเนี่ยเต็มเลยครับ แล้วก็ความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยถือว่าดี แต่ว่าอรรถประโยชน์หรือว่าการช่วยเหลือทีมเนี่ยไม่มีเลยครับเรียกได้ว่าเป็นสายที่ต้องการให้ทีมเนี่ยมาช่วย sup ตัวเองนะครับ ใครเนี่ยที่เขาเรียกว่า ทุนหนาๆ แล้วก็มีความเข้าใจในเกมดีๆ แบบเขาเรียกว่าจะเติมอัดดีๆเลยเนี่ยวิญญาณยุทธตัวนี้แนะนำมากๆเลยนะ เพราะว่ามันสามารถแบกทีมได้ครับ แค่เราเอาตัวแท้งไปดีๆ ตัว support ไปดีๆเนี่ย จารย์เจอในหลาย ๆ ครั้งในการลงแบบศึก 12 อะไรต่างๆ แบบลงดันด่านดัน dungeon ใหญ่ครับ โอ้โห บอกเลยวิญญาณยุทธแมวใน damage พุ่งกระฉูดทิ้งห่างชาวบ้านชาวช่องก็จะจัดเลยครับ แต่ว่าข้อดีข้อเสียก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าไปโจมตีหมู่น้องก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยแต่ถ้าเป็น damage เดี่ยวหรือว่าเจอบอสเดี่ยวๆการแข่งขันเดี่ยวๆเนี่ยโอ้โหน้องบอกเลยว่าสู้ตายนะครับเพราะด้วยการเคลื่อนที่ควบคุมความเสียหายแถมมีความคล่องแคล่วในการเล่นมันเลยกลายเป็นว่าข้อดีของน้องเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็น้องสามารถเปิดร่างโคลนได้ก็เหมือนในถังซาน 3D แหละมีร่างแยกร่างโคลนทำให้เสริมความสามารถทักษะแรงขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับก็ลองไปพิจารณากันดูลองเล่นกันดูนะครับถ้าหากว่าใครมีเพื่อนมาเล่นอะไรต่างๆก็ลองคุยกันดีๆเนาะใครเลือกวิญญาณยุทธไหนก็จะได้เสริมๆกันได้เดี๋ยวอนาคตมันก็เลือกได้2สายแหละสาย2เลือกเป็นใครก็ได้แต่เรื่องเพศต้องดูดีๆแล้วก็จูจูชิงเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเลือกได้หมดนะครับเช่นเดียวกับต้ามู่ไปเมื่อกี้ลืมพูดไปเลือกได้ทั้งชายและหญิงนะครับ ตัวละครต่อมานะครับทางด้านของหอแก้วเนาะอันนี้ก็เป็นวิญญาณยุทธที่จารได้ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็เป็นวิญญาณยุทธที่ถือว่า so far so good มากๆสำหรับ แบบการแนะนำนะโดยวิญญาณยุทธของใครที่ต้องการเลือกตัวนี้บอกเลยว่าถ้าคุณปั้นในแนว sup ดีๆนะมีแต่คนต้องการคุณครับ มีแต่คนต้องการให้คุณไปช่วยครับถ้าพวกแบบพลังเยอะๆจริงๆอ่ะต่อให้พลังเยอะจริงๆอ่ะก็ต้องการ support ครับตัวละครน้องเนี่ยสามารถ boost เกราะ boost damage ได้นะครับเสริมแกร่งพลังได้เสริมพลังวิญญาณเฉพาะด้านได้รวมถึงสามารถ ฟื้นคืนชีพได้นะครับสามารถชุบได้นั่นแหละนะครับสามารถชืดอะไรก็ไม่รู้คือน้องเนี่ยสามารถชุบชีวิตได้นะครับ cooldown มันอยู่ประมาณ50วิต่อการชุบ1ครั้งนะครับถ้าเราพิ้วดีๆเนี่ยตัวละครเพื่อนร่วมทีมตายเนี่ยเราสามารถแบบคอยๆแบบพิ้วเสริมเลือดเสริมอะไรคอยๆชุบทีละตัวจนแบบ reset กลับมาได้นะครับน้องเนี่ย buff และ boost แรงมากๆเสริมแกร่งด้านโล่เสริมแกร่งด้านเลือดได้หมดทุกด้านเลยนะครับถือว่าเป็นวิญญาณยุทธหลักในการเล่นที่ดีมากๆแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถเลือกตัวละครผู้ชายได้นะใครต้องการจะเล่นเนี่ยต้องเลือกเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับความเล่นเนี่ยง่ายมาก นะครับตัวละครตัวนี้ปั้นและเล่นง่ายมากแต่จะลำบากช่วงต้นเกมนิดนึงช่วงต้นเกมจะลำบากหน่อยตรงที่วิญญาณยุทธน้องเนี่ยมันไม่ได้มีความแรงแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนวิญญาณยุทธอื่นๆดังนั้นเวลาเราไปเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องที่ต้องไปเคลียร์คนเดียวอะ story ในเรื่องที่เราต้องเดินคนเดียวครับอันนั้นอาจจะดูลำบากแบบฝืดๆคอนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็หาตัวละครช่วยเหลืออย่างเช่นถังซานค้อนเบนจาม่าใต้มู่ป่ายอ้วนไฟมาเป็นวิญญาณยุทธที่เป็นตัวช่วยเหลือได้ตัว support นะครับตัวลูกน้องอ่ะ คือเราจะได้แบบมีตัวละครคอยเคลียร์ damage หมู่ให้นะครับเพราะว่าตู้แรกที่เข้าเกมเนี่ยน่าจะเป็นถังซานค้อนเนาะจางเคยรีวิวไปแล้วก็ลองไปดูรีวิวกันได้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับก็มาช่วยในเสริมในส่วนที่ขาดหายไปช่วงต้นของน้องได้นะถ้าน้องผ่านช่วงแบบต้นๆไปได้แล้วที่เหลือคือบอกไว้ว่าสบายมากครับจะเล่นสายบูก็ดีจะเล่นสายบุญก็ดีนะครับบูเนี่ยสามารถ stun ได้เพิ่มความเร็วเพิ่มความเสียหายโจมตีหมู่ก็ยังได้นะครับหรือว่าจะลงในการตีมอนตีบอสด่านนะครับก็ฟื้นคืนชีพเพิ่มโล่เพิ่มระดับการป้องกันโจมตีโอ้โหประโยชน์เสร็จสรรพพร้อมมากๆเลยเพราะในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้จะมีไส้กรอกอยู่แต่ไส้กรอกเนี่ยมันยัง boost ไม่แรงเท่าสำหรับทางด้านของตัวหอแก้วหอแก้วเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นสายด้านของการ buff มันคือการ buff แบบเต็มสูบแล้วก็ถ้าเป็นสายโจมตีอาจจะ แบบกึ่งๆอยู่บ้างจารย์เคยเจอสุลต่านเล่นนะเสริมโจมตีโคตรแรงเลยครับแต่ว่าด้วยเขามีงบเยอะไงเขาก็เลยทำให้พลังวิญญาณมันแรงขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยจะเลือกตัวละครตัวนี้เนี่ยจารย์เองก็แนะนำแต่ว่าช่วงต้นอาจจะดูฝืดๆหน่อยอย่าลืมหาตัวละคร support มาช่วยนิดนึงนะครับอาจจะดูเคลียร์ลำบากลำบากไปนิดถ้าผ่านช่วงต้นๆไปแล้วอรรถประโยชน์ของเขาเนี่ยมันเล่นได้ยาวนานมากๆหรือใครจะมาเลือกเหมือนจางก็ได้มาเลือกตอนเป็นวิญญาณยุทธคู่ก็อย่าลืมเลือกตัวละครผู้หญิงมาเพราะว่ามันไม่สามารถตัวละครผู้ชายได้นะครับ วิญญาณยุทธสุดท้ายก็คือวิญญาณยุทธหลักที่จารเลือกมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับนั่นคือพญาหงส์นั่นเองนะครับวิญญาณยุทธพญาหงส์เนี่ยก็ ขึ้นชื่อเรื่อง damage หมู่พลังทำลายโจมตีสูงมากๆสามารถ stun ศัตรูได้นะครับคือมันสร้างความเสียหายกลุ่มได้ดีควบคุมได้เก่งแล้วก็เพิ่มความเสียหายได้ดีมากๆในโหมด PVP หรือจะเล่นเป็นตีหมู่ก็ได้ความเสียหายต่อเนื่องสร้างความเสียหายแบบแผดเผานะครับรวมถึงสามารถเพิ่มความเสียหายกลุ่มได้ดีมากๆแต่ข้อเสียมันไม่สามารถ stun หรือมึนงงได้แล้วก็น้องค่อนข้างบางนะครับดังนั้นตัวละครช่วยเหลือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องมี หลงหลงเป็นตัวละคร ช่วยเหลือแต่ว่าหลงหลงเป็นตัวฟรีนะที่มันเป็นตัวลูกน้องครับเป็นตัวที่ดีมากเดี๋ยวอาจารย์ทำไปคลิปแนะนำบทถัดไปและการสำหรับตัวละครลูกน้องที่น่าปั้นนะครับโดยวิญญาณยุทธพญาหงส์เนี่ยก็ถือว่าเป็นวิญญาณยุทธต้นเกมที่ดีมากๆนะครับตัวละครสายพญาหงส์เนี่ยปั้นง่ายครับต้นเกมกลางเกมปลายเกมดี damage จัดจ้านนะครับ damage หมู่เนี่ยถือว่าดีมากๆประโยชน์กับทีมเนี่ยถือว่าดีแต่ว่ามันต้องการตัวแทงแล้วก็ตัวมา boost damage ซะหน่อยนะครับดังนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยเวลาสายกระดูก sup ที่เลือกเล่นเนี่ยก็พยายามให้มันแบบ damage แบบแรงๆไปเลยครับแล้วก็มาเลือกเป็นตัวละคร support ช่วยอย่างหลงหลงปั้นหลงหลงให้เป็นตัวละคร sup ดีๆเราก็จะค่อนข้างสบายแล้วนะครับเรื่องความเสียหายเนี่ยก็เต็มหลอดเหมือนจูจูชิงนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความคล่องแคล่วเหมือนตัวอื่นแต่ว่าจะเน้นในการเพิ่มความเสียหายแล้วก็สร้างความเสียหายแบบ overtime หรือว่าความเสียหายแบบตามเวลาคือเผาฝั่งตรงข้ามอ่ะ เคลียร์ด่านเคลียร์อะไรแบบไวง่ายมากๆแต่น้องค่อนข้างที่จะบางๆนิดๆนะครับแต่ว่าไม่ได้บางเยอะขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยตัวนี้จารย์เองก็แนะนำนะเพราะว่าจารย์ก็เลือกตัวนี้มาเป็นตัวต้นนะครับแล้วก็ตอนปลายจารย์ก็มาเลือกตัวอื่นโดยพญาหงส์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ทั้งค้อนแล้วก็เลือกได้ทั้งปีกเอ้ยไม่ใช่ค้อนทั้งปีกผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงครับเลือกได้ทั้งคู่เลยนะครับดังนั้นในช่วง CBT นี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองตัดสินใจเลือกให้มันดีนะครับแต่ตัวละครมีดาวในการปั้นช่วงเวลาในการเก่งค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ในการเล่นนะครับในทีมเนี่ยสมมุติว่าเราลงแบบ damage จัดจ้าน5ตัวเลยลงไปเลยถ้าเจอบอสแบบระเบิดตูบตามเผากระท่อมไม่มีโล่ไม่มี sup ดีๆก็ถือว่าเล่นยากไม่มีชุบก็เล่นยากนะครับก็มันเหมือนเกมแนว MMO ทั่วไปแหละครับ support ของแต่ละตี้เนี่ยสำคัญมากๆนะต้องการ1ตัวละครที่เป็น support 2-3 ตัวด้วยซ้ำที่คอยมาช่วยให้ดีๆนะครับ ถ้าให้อาจารย์แนะนำเนี่ยดาวเกรดของแต่ละสายเนี่ยทุกคนก็คงได้หยิบ จับไว้ในใจแล้วในการลองช่วง CBT นี้ก็ลองให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับว่าอยากจะเล่นตัวไหนอะไรยังไง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของการแนะนำวิญญาณยุทธเริ่มต้นแบบคร่าวๆนะครับก็สามารถไปเลือกวิญญาณยุทธที่ตัวเองเนี่ยชอบคอตัวเองได้เลยนะเพราะว่าช่วง CBT เป็นช่วงที่เราเนี่ยสามารถทดลองเล่นทดลองสัมผัสได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะไปแนวทางไหนอยากจะเล่น damage จัดจ้านหรือว่าเอ้ยผมแบบงบประมาณกลางๆหรือว่าเล่นแบบกลางๆแบบเอาแบบแท้งๆถึกๆมู่ไปไปก็ดีมู่ไปก็แรงได้ถ้าแบบเราปั้นสายดีๆแล้วเดี๋ยวอนาคตแบบมียันยุทธเพิ่มเติมไส้กรอกตัวกระบี่หรือว่าตัวถังค้อนมาเราก็ค่อยไปเสริมไปอะไรในส่วนนั้นเอาก็ได้นะครับก็เลือกให้ดีจนช่วงทดลองเล่นเนี่ยก็ลองทดลองให้เต็มที่นะครับลองสัมผัสลองอะไรดูนะเกมนี้มีอะไรให้เราทำเยอะมากๆระบบกระดูกระบบแหวนระบบอะไรต่างๆมีอะไรให้เราทำแบบมากมายมหาศาลนะครับก็ลองไปเลือกคัดสรรอะไรกันดูสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับทุกคนได้ในการตัดสินใจนะครับก็นำมาเป็นประสบการณ์ให้กับทุกคนเล็กๆน้อยๆแล้วกันคุณรักแค่ฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund CBT 24 นี้เจอกันสำหรับตัวการทดลองเล่นเดี๋ยวเรามาทดลองดูจารย์คิดว่าที่จารย์จะลองเล่นตัววิญญาณยุทธแรกจารย์จะเล่น <laughs> น้องแมวจารย์เล่นเกมจารย์เล่นเกมในครั้งแรกจารย์เลือกน้องแมวนะครับจารย์ชอบมากเลยนะแต่ว่าข้อเสียอย่างที่บอก <laughs> damage หมู่ไม่ค่อยดีแต่ damage เดี่ยวบอกเลยว่าจัดจ้านสู้ใครสู้มันเลือกอะไรยังไงก็ลองนึงคอมเมนต์บอกกับเหตุผลทุกคนไว้ได้หรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเจอกัน24นี้ครับสำหรับช่วง CBT ยังไงก็ ไปก่อนนะครับมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เจอกันครับ